สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารื้อหน่อต้นบอนกระดาษนะครับ ต้นบอนกระดาษไซส์ใหญ่เขาก็แทงหน่อขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ
อืม
นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมีอุปกรณ์ ก็เป็นอุปกรณ์ของเราก็จะมี มีเสียมเล็ก แล้วก็มีมีด ที่เอาไว้ใช้ช่วยอำนวยความสะดวกในการ ในการขุดเนาะ
การขุดต้นไม้ออก
แล้วก็มีมีดด้วยนะครับ แล้วก็มีมีดคัตเตอร์ด้วย
มีดอะมีดต้องระวังด้วยนะ
ใช่ มีดต้องระวังด้วยนะ วิธีการสังเกตก็คือ
เป็นตับ มือขาดดีอะมีดอะ
เราควรรื้อให้เห็นโคนเขาจริงๆก่อนจะดีนะครับ เพราะว่าพวกนี้จะไม่เหมือนต้นกล้วยนะครับ ก็คือเราไม่สามารถใช้เสียมทิ่มลงไปแล้วแบบว่า
แต่ แต่
เราก็
แต่
ดันออกเนี่ย ทิ่มแล้วก็ดันออกเลยก็ไม่ได้นะ
ต้นกล้วยอ่ะอยู่บ้านสวน
อืม อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ
โอเคเริ่มกันเลย
ครับ เริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็แนะนำให้ใส่ถุงมือก่อนนะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ก็เป็นมีดกับที่เราจะมาช่วยในการเปิดหา
ใช่เปิด
เปิดหาโคนของหน่อเขานะ แล้วก็มาหรอกเราเริ่มกันด้วยต้นริมก่อนแล้วกันครับ
แต่มันระวังอุปกรณ์ด้วยนะ
ใช่ครับ
แต่อันนี้แหละเนี่ยมีกับขุดดิน
คือถ้าเรา อืม
กับ
ถ้าเราขุดขึ้นมาเลยถามว่าได้ไหมก็ได้นะแต่โอกาสที่เขาจะสูญเสียก็จะมีเยอะหน่อยนะ
กับว่าเป็น แบบนี้ฉันไม่รู้
กลายเป็นว่าต้นใหญ่ก็อาจจะยากหน่อยนะ นี่โดนตาหนอนอนต้นอะไรเนี่ย หน้าตาคล้ายบอนเหมือนกัน
แต่แต่มันมาถากผ้าดูสิ
อ่ะ โอเค ถ้าสมมุติ เราใช้
ปีเตอร์
เราใช้เสียมงัดเลย
อยู่นี่ครับ แกะแตะใกล้ ใกล้เสร็จแล้วครับ
ก็งัดลงคล้ายๆกับ งัดในตำแหน่งของ ต้นไม้อื่นๆนะ อืม ชึบ ก็คือใช้มีดคมๆเนาะ หั่นไปที่เง่าเขาเนาะ
เสร็จยัง ตอนนี้เวลา สามเจ็ดทีครับ
ขั้นตอนนี้ก็ระมัดระวังนิดหนึ่ง นี่
โอเค สองห้าทีแล้วครับ
ก็จะได้เง่ามาเป็นแบบนี้ แล้วก็ระบบรากขึ้นมาด้วยนะ เพราะถ้าเรางัดเลยโอกาสขาดก็จะมีสูงนะ เราก็ต้องค่อยๆงัดนะครับ อย่างตอใหญ่นี่ผมอาจจะทิ้งไว้งี้นะ เพราะรู้สึกจะใหญ่ไปแล้ว อย่างต้นนี้ก็ กำลังมีไหลเลยนะ แต่ก็ หน้าตาเหมือนเอาขึ้นมาได้นะ แต่เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะ
โหเห็ดเต็มเลย เห็ดพิษเต็มเลย อะไรกันเนี่ยเห็ด
ไม้ที่เกิดจากเง่าเพราะเง่าเขาโดนฝังลึกนะครับ เนี่ยถ้าเรารื้อมาปุ๊บเราก็จะเห็นโคนเขานะ แล้วเราก็ ตัดเข้าไปใต้โคนเขาครับ แล้วเราก็ทำการงัดเขาขึ้นมา
เห็ดพิษเต็มเลย
เราไม่ควรดึงน้องเขาขึ้นมาจากต้นนะ ดึงต้นเขาขึ้นมานะ เราควรใช้วิธีการงัดแทนนะครับ
การนัดครับ
อืม เพราะถ้าเราดึงขึ้นมาตามต้นเขาจะ ขาดหลุดออกไปเลยนะ
หยุดอกเลยเหรอ
เนี่ยใช่ใช่ลูกหลุดเลย นี่ครับอย่างต้นนี้ได้ เห็นไหมมีตาหน่อด้วยนะ เฮ้ย มีไหลไข่ด้วย
หน่ายไข่มากเลย
เนี่ยมีไหลอันเนี้ยอย่างเงี้ยเรียกว่าไหล เดี๋ยวเราก็ไปทำ
หน่ายไข่
เดี๋ยวเราก็ไปทำการขยายต่อไป ส่วนต้นนี้เราก็เอาออกมา
แตะ แตะปิด
ระบบรากก็เยอะอยู่นะ
ปิดครับ
เพราะว่า
แตะเยอะมากมีแม่ดูดิ
ช่วงนี้ก็
ใหญ่มากเลยแม่
ก็หน้าฝน ขั้นตอนนี้ยากอยู่นะครับ
ฟ้าเลย
เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเขาเกิดจากตำแหน่งตาตรงไหน อันนี้ลึกมากเลยเนี่ย ก็ไม่ ก็ไม่อยากจะรื้อเหมือนกัน เพราะลึกครับลึก แล้วก็มีต้นใหญ่เนี่ย ถามว่า เราจะมารื้อดีไหมนะ
นี่
เพราะต้นใหญ่เราเห็นเง่า
ฝากไว้
เพราะเง่าเขาไม่ลึกนะ แต่ต้นเล็กนี่เง่าลึกลึกมากๆเลยนะ ต้นเนี้ย ต้นในเนี่ย ต้นนี้ยังพอไหวนะ
โอ้ โอ้ยเกลืออะไรกันเนี่ย
การที่เรารื้อออกมาข้อดีก็มีนะ
มาที่ไหน
ก็สามารถขยายพันธุ์ไปในตำแหน่งอื่นได้ เพราะไม่งั้นเขาก็จะต้องเจริญเติบโตอยู่ตรงนี้ เยอะแยะนะ
พี่เจอมาที่ไหนอ่ะ
ก็เฉือนลึกๆ
ใหญ่อันนี้เลย ใหญ่
แล้วก็ ใช้ด้านล่างช่วยกันช่วยยกขึ้นมา
มดเล็กเล็กเล็ก
นี่ครับ มีไข่ด้วยเห็นไหม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไข่แท้ๆเลย
ทุกคนเห็นกิ้งกือไหมเกมใหญ่มากเลยมันเห็นเว็บมาก
อันนี้ก็เป็นไหลนะ ก็โยนไว้เงี้ย เดี๋ยวเขาก็ขึ้น ผมไม่เอาไปเพาะนะ เพราะไหลก็เพาะยากอยู่ แต่ไม้ชุดนี้จะเก็บไว้ทำเป็นแม่พันธุ์ก่อนนะครับ ครับ เมื่อเราทำการตัดมาแล้วเนาะ เราก็ต่อไปเป็นการอนุบาลเขาเนาะ ก็อย่างที่ผมบอกผมใช้วิธีการควบแน่นเนาะ ผมใช้กระถางไซส์หกนิ้วนะครับ เป็นตัวชำนะ แล้วก็เอาน้องวางลงไปได้เลย แล้วก็ ปลูกนะครับ ก็ วิธีการปลูกก็ใช้กาบมะพร้าวสับ ปลูกโดยรอบนะ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ถุงพลาสติกอย่างนี้ แล้วก็มัดปากถุงครับ ให้ชิดลำต้นเลยนะ แบบนี้ แน่นๆหน่อยก็ดีนะ อย่าให้อากาศออกครับ แต่แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ อ่ะหนึ่งต้น อีกต้นหนึ่งครับ อุ้ย ชุบ ใช้กากมะพร้าวสับรอง แล้วก็ใช้บอลนำบอลวางลงไปเลยครับ แล้วก็ใช้กากมะพร้าวสับโรยรอบๆต้น วิธีการนี้ทำให้รากเขาเกิดเร็วนะ ก็อย่างวิธีการสังเกตที่ผมเคยบอกประจำก็คือ รากเขาออกก้นกระถางก็ถือว่าเป็นใช้ได้นะ อันนี้ก็กดแน่นหน่อย แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกหุ้มเลย แล้วก็มัดให้แน่นครับ ไม่จำเป็นต้องแฉะบ้างก็ได้ มากก็ได้นะ แต่เดี๋ยวเราต้องคอยสังเกตไอ้เรื่องไอน้ำที่อยู่ด้านในด้วยนะ ถ้ามีไอน้ำหมุนเวียนปกติถือว่าดีมาก แต่ถ้าไม่มีไอน้ำก็ถือว่า ถือว่าระบบระบบควบแน่นเราผิดพลาดนะ อ่ะโอเค เหลือต้นสุดท้ายเนาะ พี่โมทำถุงหายครับ พามาดูต้นที่ที่ทำการชำควบแน่นเอาไว้ก่อนหน้านี้นะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าระบบเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้เราก็เห็นไหม รากเขามาดีนะ อันนี้ผมก็ใช้เป็นวัสดุเป็นแก้วน้ำธรรมดานะ เพราะว่าเขาก็เกิดง่ายแต่เดี๋ยว นี่ฮะ ระบบรากก็มาดีครับ เห็นไหมครับ วิธีการควบแน่น แต่อันนี้ผมกำลังจะรื้อเปลี่ยนนะ ผมก็เลยเอามาให้ดูนะ ถุงเขาก็จะอบอยู่ประมาณนี้ เราใช้แก้วก็ได้นะครับ อ่า มาดูต้นสุดท้ายครับ ต้นสุดท้ายผมก็ใช้ ใช้ ใช้กระถางเบอร์หกเหมือนเดิม ส่วนไข่ฟองนี้เดี๋ยวผม ผมเด็ดลองไปถาม อันนี้นะ ไข่ฟองนี้ผมก็ เดี๋ยวเด็ดไปถามพี่เขานะ ว่าเขาสนใจไหม ถ้าไม่สนใจเราก็แยกเพาะได้เลย เพราะว่าไข่เขาเพาะได้แล้วครับ ไซส์นี้ เพราะปกติผมไม่ค่อยได้รื้อไข่ เพราะว่าผมไม่ได้ ไม่ชอบให้ต้นไม้เขาทรุดเนาะ ก็ถ้ารื้อก็เจอโดยบังเอิญก็ก็เก็บเก็บขึ้นมาชำแล้วก็ มีพี่คนไหนแบ่งไปเลี้ยงก็ ก็แบ่งไป ก็แบบนี้เรียบร้อยกากมะพร้าวสับต้องมีความชื้นก่อนแล้วนะ แล้ว ก็เอาไปปลูกวางไว้ที่ร่มลำไรนะพวกนี้ แล้วก็หาหลักพิงด้วยเพราะต้นนี้ค่อนข้างสูงครับ แต่จริงๆแล้วถ้าต้นนี้ตัดแต่งใบก็ได้นะแต่เดี๋ยวผมก็เห็นว่าเดี๋ยวเขาก็โรยเขาเองนะ เราก็จะตัดก็ได้ไม่แต่งตัดแต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้นะ เรียบร้อยครับ ถ้าเราลดน้ำเนี่ยเดี๋ยวน้ำก็เข้าไปตามซอกซอกระหว่างลำต้นเองนะ แต่ตอนนี้แป๊บเดียวแม้เกิดไอน้ำแล้วนะ เนี่ยมีไอน้ำเกิดเกิดที่ต้นแล้วเนี่ยแป๊บเดียวครับ ก็คือความชื้นเขาก็ระเหยเป็น เป็นเรื่องของธรรมดา อย่างไซส์นี้ก็สูงอย่างน้อยๆเกินห้าสิบเซนนะ ต้นใหญ่ที่เราได้มาเนี่ยเกินห้าสิบเซน โอเคครับ วันนี้ผมก็ ฝากวิธีการแยกหน่อเนาะของต้นบอนกระดาษเนาะ ก็ถามว่าง่ายไหมผมก็ว่าง่ายนะไม่ได้ยากไม่ได้ยากเกินนะ เพื่อนๆพี่ๆอาจจะทำสามารถทำตามกันได้ง่ายๆเลยครับ วัสดุก็หาได้ภายในบ้าน ถ้าใครไม่มีกากมะพร้าวสับก็อาจจะใช้เป็นทรายก็ได้นะแต่ถ้าเป็นดินดินเพาะชำ ผมไม่แน่ใจนะเพราะพี่ๆหลายท่านเขา เขาเคยบอกมาว่าดินตัวนั้นมันจะมีมีปุ๋ยอะไรบางอย่างที่แบบสูงอะ ทำให้ต้นไม้ไม่ค่อยงามนะ ใช้เป็นทรายทรายแทนนะทรายทรายหยาบอะล้วนๆเลยก็ได้นะ โอเคครับวันนี้ผมก็ ฝากเอาไว้เท่านี้ครับมีข้อสงสัยสอบถามได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ